กลางเสียงตกอกตกใจและความวุ่นวายที่เกิดขึ้นกลุ่มตอลิบานเองก็คงจะรับทราบได้ถึงความรู้สึกของประชาชนคนอัฟกันนะคะที่ไม่ค่อยต้อนรับและกำลังกังวลกับอนาคตก็ได้เห็นความพยายามที่จะสื่อสารว่าจะไม่ทำร้ายคนอัฟกัน และจะให้โอกาสของผู้หญิงอัฟกันที่จะได้เข้าไปทำงานทางการเมืองด้วยค่ะติดตามรายงานจากคุณชลันทรโยธาสมุทรค่ะ
เด็กๆและผู้ลี้ภัยชาวอัฟกานิสถานบนเกาะเลสบอส ค่ายผู้อพยพขนาดใหญ่ที่สุดในกรีซ รวมตัวประท้วง แสดงสัญลักษณ์ต่อต้านการยึดครองอัฟกานิสถานของกลุ่มตอลิบาน พร้อมแสดงความกังวลถึงเพื่อนและครอบครัวที่ยังคงอยู่ในอัฟกานิสถาน
It's disaster. I don't know. As an Afghan, I expect from the world to please support Afghanistan. Don't leave Afghan people alone.
เฉพาะเกาะเลสบอส มีผู้ลี้ภัยชาวอัฟกานิสถาน 2,500 คน ครึ่งหนึ่งของผู้ลี้ภัยบนเกาะทั้งหมด เจ้าหน้าที่ในกรีซแสดงความกังวลถึงแนวโน้มการเพิ่มขึ้นของผู้ลี้ภัย หลังกลุ่มตอลิบานยึดครองอัฟกานิสถาน ผู้ลี้ภัยชาวอัฟกานิสถาน ที่เคยทำงานให้กับกองทัพชาติตะวันตก
All these years I've collected from Europe. So that's myself.
เดินทางออกจากอัฟกานิสถานเมื่อ 7 ปีที่แล้ว
He's from
ขณะนี้อยู่ในฝรั่งเศสด้วยสถานะผู้ลี้ภัย
United.
ไม่สามารถทำงานได้
Oh,
แสดงความกังวลถึงครอบครัวในอัฟกานิสถาน
<sighs> I'm in real trouble. Just because of my work, please, UK government, do not punish my family. Do not leave them behind, because that's going to cause lots of life. If anything happened to my family, how come I live that life after? It's really hard. It's really hard. I'm struggling. I'm still struggling. I'm kind of losing hope.
องค์การสหประชาชาติเปิดเผยรายงานการเพิ่มขึ้น 47% ของจำนวนผู้หญิงและเด็กที่ถูกสังหาร หรือได้รับบาดเจ็บในอัฟกานิสถานช่วง 6 เดือนแรกของปีนี้ เมื่อเทียบกับปีที่แล้ว และแสดงความกังวลว่าหลังจากการถอนกำลังของนานาชาติจำนวนผู้ลี้ภัยอาจจะเพิ่มมากขึ้น ด้าน CCTV สื่อของทางการจีนและสื่อของอัฟกานิสถานนำเสนอภาพในเมืองคาบูเริ่มเข้าสู่สถานการณ์ผ่อนคลาย กลุ่มตอลิบานเดินเกมลบภาพเก่า สร้างความยอมรับกับประชาคมโลก ประกาศอภัยโทษเจ้าหน้าที่รัฐบาลทุกคนให้กลับมาทำงานตามปกติ ด้านสมาชิกคณะกรรมาธิการวัฒนธรรมของกลุ่มตอลิบาน ให้สัมภาษณ์เป็นครั้งแรก เรียกร้องให้ผู้หญิงร่วมงานกับรัฐบาลชุดใหม่ คนไทยที่เคยอยู่ในอัฟกานิสถานเมื่อ 30 ปีที่แล้ว มองความแตกต่างกลุ่มตอลิบานจากในอดีต
ตาลิบันยุคปีนี้ยุคใหม่เนี่ยกับตาลิบันยุคเก่าจะต่างกันเยอะเลยเพราะตาลิบันยุคเก่านี่จะค่อนข้างที่จะไม่ได้แถลงนโยบายให้โลกรับทราบ ก่อนที่จะแถลงก็อเมริกาเอามายึดซะก่อนแต่ว่าตาลิบันยุคหลังเนี่ยเขาเปลี่ยนเยอะเพราะเขาได้สัมผัสโลกภายนอก เขาก็เปลี่ยนหลายอย่างแต่เราก็ต้องฟังการแถลงการของเขาเพราะเขาเองก็เคยออกแถลงการถ้าเราทำอะไรลงไปเล็กน้อยตัวเนี้ย ทางตะวันตกเขาจะไปโคมเป็นข่าวใหญ่ จะโจมตีพวกเราเขาต้องระมัดระวังเรื่องนี้เป็นพิเศษอยู่แล้วและอย่างหนึ่งถ้าดูจากอัลกุรอาน กุรอานก็ให้สิทธิกับเสรี อย่างล้นหลามตามสิทธิที่อันควรได้
ขอให้กลับมาใช้ชีวิตตามปกติ และผู้หญิงจะไม่ถูกทำให้เป็นเหยื่อ คือแถลงการจากหนึ่งในโฆษกของกลุ่มตอลิบาน
د افغانستان د ټولو ولایتونو.
ขณะเดียวกัน ย้ำการใช้แนวทางและกฎหมายอิสลามนำการปกครองอัฟกานิสถาน แต่ปฏิเสธไม่ได้ว่าประชาชนจำนวนหนึ่งยังคงภาพจำการปกครองภายใต้กลุ่มติดอาวุธตอลิบานในอดีต เลือกที่จะหลบหนีหรือขังตัวเองในบ้าน เพราะกังวลถึงความปลอดภัย การประกาศบทบาทใหม่ของตอลิบาน ผู้เชี่ยวชาญประเมินว่าเป็นไปเพื่อสร้างความยอมรับจากประชาคมโลก ด้านชาติตะวันตก มองว่าชัยชนะของตอลิบานจะสร้างแรงกระเพื่อมกับกลุ่มก่อการร้ายทั่วโลก ชลันทรโยธาสมุทร Thai PBS รายงาน